ยี่ห้อที่ผมเลือกก็จะเป็นตาศรแดง สังเกตง่ายๆก็จะมีลูกศรสีแดงชี้ไปหาต้นกล้า เนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหม แล้วเขี่ยขึ้นมาดู ก็คือออกทุกช่องนั่นแหละ ส่วนตรงนี้เราก็นำไปเททิ้งชักโครก หลังจากที่เราเคลียร์วัชพืชเสร็จแล้ว ให้เราเตรียมปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก ของผมเป็นปุ๋ยคอก และก็แกลบเผา ซึ่งเก่ามากแล้วก็สามารถนำมาผสมคลุกเคล้ากับดินได้เลย อันดับแรกเรากำหนดช่องก่อน ผมจะทำเป็น ปลูกคู่แถวคู่ 1 2 3 4 ก็จะวางเป็นแนวแค่นี้ก่อน หลังจากนั้นเราก็นำอินทรีย์วัตถุมาเติมใส่ดินของเรา เพราะดินของเราเนี่ยก็ยังไม่เหมาะกับการปลูกพืช เราก็ทำให้เหมาะ โดยการใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกในรอบนี้ผมใช้เป็นขี้ไก่ และก็แกลบเผา ก็ถือว่าเหมาะกับการปลูกข้าวโพดแล้ว เพราะข้าวโพดเป็นพืชที่ปลูกไม่ยาก เป็นตระกูลธัญพืช หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากับดินที่เราจะปลูกตามร่องตามแนว ถ้าใครมีรถไถพรวนดินขนาดเล็กก็สามารถไถได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้จอบคลุกเคล้ากันเล็กน้อยก็เพียงพอแล้ว ตอนนี้ในช่วงเวลาที่ผมพักดินไว้นะครับ ก็ ล้อมกันไก่ด้วยตะข่ายเนาะ1ม้วนก็ 30 เมตร ความสูง 2 เมตร นะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของดินที่เราเตรียมไว้ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 15-20 วัน สังเกตได้ว่า จะมีต้นวัชพืชหรือต้นหญ้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในตรงที่เราเตรียมดินไว้เลยนะครับ ก็แสดงว่า ดินของเราเหมาะสมที่จะปลูกพืชแล้ว ใช้รถไถพรวนดินนะครับ ไถไปแป๊บเดียวก็จะเป็นแปลง 1 2 3 4 เป็นยาว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน ทางเดินก็จะไม่ยุ่งอะไร เพราะเดี๋ยวเราก็เหยียบวัชพืชก็จะตายลงไปเอง แต่ส่วนนี้ต้องช่วยกระตุ้นทำให้เขาไม่แซงต้นพืชของเรา ขั้นตอนการเตรียมเมล็ดพันธุ์แบบปลูกแบบอินทรีย์นะฮะ อันดับแรกนะครับให้เราเตรียมน้ำเรียกว่าน้ำอุ่น แล้วก็ จับดูปุ๊บ อุ้ยยังรู้สึกร้อนอยู่ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเติมน้ำสะอาดลงไป อย่างนี้ ทีนี้เราลองจับดูใหม่อีกครั้ง โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าอุ่น แต่เราสามารถจุ่มมือแล้ว ไม่ต้องยกออกก็ได้ อันนี้ถือว่าพอเหมาะ ส่วนทางด้านเมล็ดพันธุ์ที่ผมเลือกก็จะเป็นข้าวโพดเหนียวลูกผสมเทียนหมื่นฝัก F1 F1 แปลว่า มีพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่ทางบริษัทเขาเลือกสรรมาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นพ่อทนโรคทนแมลง แม่เป็นสายพันธุ์ที่กินอร่อย ให้ผลดกให้ฝักดก ก็จะนำมาผสมกัน แล้วก็ทดลองหลายครั้ง จนได้เรียกว่าเป็นลูกผสม F1 ยี่ห้อที่ผมเลือกก็จะเป็นตาศรแดง สังเกตง่ายๆก็จะมีลูกศรสีแดง ชี้ไปหาต้นกล้า ตัวนี้ก็ไม่ว่าจะเป็น เกษตรกรทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่นนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วจะเลือกยี่ห้อนี้ เพราะว่าได้คุณภาพที่ดีนะครับ ซึ่งเราก็จะทราบกันดีอยู่แล้ว หลังจากนั้นให้เรานำเมล็ดพันธุ์นะครับ เทเข้าไปเลย นี่ ตามที่เราต้องการจะปลูกส่วนที่เหลือไว้ ให้รัดหนังยางและเข้าตู้เย็นช่องผักเก็บไว้ได้นะครับ ไม่เสีย ส่วนที่เป็นน้ำสีแดงเนี่ยก็คือสารเคลือบนะครับ ถ้า เกษตรอินทรีย์ของเราเนี่ยก็คือจะนะครับแช่ให้สารเคลือบตัวนี้ซึ่งเป็นสารเคมีออกก่อนนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการแช่เมล็ดพันธุ์นะครับ ให้เขาตื่นตัว ให้เขารู้ว่า เราจะปลูกแล้วนะครับ เขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์การงอกที่สูงขึ้น รวมถึงน้ำอุ่นก็จะมีคุณสมบัตินะครับ กัดกินเชื้อราที่ตกค้างภายในเมล็ดพันธุ์นะครับ สามารถคลีนเมล็ดพันธุ์ได้อีกหนึ่งช่องทาง ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ควรทำ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้อย่างเงี้ยประมาณสัก 2 ชั่วโมงครับ เปลี่ยนน้ำสังเกตว่าน้ำก็จะเป็นสีขาวนะครับทำแล้วก็ล้างมือด้วยนะฮะ เห็นไหมส่วนตรงนี้เราก็นำไปเททิ้งชักโครกนะครับ จะไม่เทลงไปในแปลง ทีนี้เราก็ เทเข้ามาตรงนี้ เพื่อเราจะหยอดเมล็ดพันธุ์ด้วยเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์นะฮะให้เขามันหมาดหน่อย อย่าให้เขาเปียกมาก เดี๋ยวจะมีปัญหาในการหยอดเมล็ดพันธุ์นะฮะ เดี๋ยวพักไว้สักประมาณ 15 นาทีก็ถือว่าหยอดได้ครับ ทีนี้ก็เทเมล็ดพันธุ์ใส่เครื่องหยอดเมล็ดเลยฮะปึ้ง ส่วนนี้นะครับสาธิตการหยอดเมล็ดพันธุ์ให้ดูก็จะลง1เมล็ด 2เมล็ด 2เมล็ด 1เมล็ดใหญ่ๆเมล็ดเล็กและเมล็ดใหญ่2 1เมล็ด นี่นะฮะเห็นไหมฮะ หลังจากที่ผมหยอดเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะรดน้ำตามจำให้ขึ้นใจเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้หรือหยอดเมล็ดพันธุ์ทุกอย่างถ้าให้ดีเราควรที่จะรดน้ำตามทุกครั้ง ในคลิปนี้ก็จะมีความรู้มากมายไม่ว่าจะเป็นการเตรียมดินการเลือกเมล็ดพันธุ์และการหยอด ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ปลูกข้าวโพดเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยาก ในพื้นที่ตรงนี้ก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีจบแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเมล็ดพันธุ์ก็จะงอกขึ้น มันก็จะเข้าสู่กระบวนการดูแลต้นพืชนะครับ ต่อไปอีก เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย EP หน้าเราเจอกัน พร้อมสาระดีๆ เหมือน EP แรกเช่นเคย เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอนี้ผมพาไปดูหน้างานที่เราหยอดข้าวอินทรีย์ไป ว่ามันจะเป็นยังไง